ง่ายสไตล์น้องเลนะครับวันนี้นะฮะ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับ รายได้ที่ได้วันนี้นะฮะจาก True ID Inten นะครับ สำหรับใครที่อยากจะหารายได้นะครับจากงานออนไลน์ ผมแนะนำเลยครับงานนี้เนี่ยถือว่า โอเคเลยทีเดียวครับ สามารถสร้างรายได้ให้เราวันละ100 200 300ได้นะฮะสำหรับ งานนี้ เราจะเลือกเป็นงานเสริมหรืองานประจำก็ได้นะฮะ ไม่ใช่สิเราจะเลือกเป็นงานเสริมหรืองานอดิเรกก็ได้นะครับ เพื่อมาสร้างรายได้ บวกกับ รายได้จากงานประจำนะครับถือว่าโอเคมากครับ สำหรับงานนี้นะฮะ ไม่มีเวลาก็แบ่งเวลามาเขียนให้ได้ วันละ200บ้าง300บ้างให้ได้แต่ละวันนะครับ ก็ถือว่า โอเคมากครับถ้าขยันไม่มีวันอดตายครับงานนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ True Intent นะฮะที่ ยอดเงินที่เข้ามาวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับ True Money นะฮะ ยอดเงินที่โอนเข้ามาวันนี้ก็100 บาทนะฮะ ที่แรกนึกว่า จะโอนมาให้สัก200นะฮะโอ้โหมีกักอีกนะฮะไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าอีกนะฮะ มันไป มีการอัปเดต วันนี้ ก็จะมียอดวิว ให้เรา ดูด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น 8แล้วนะฮะตัวนี้ ก็มีบทความผ่านบ้างตกบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ ถือว่าพัฒนาฝีมือเราไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรีวิวร้านอาหารนะครับก็จะตอนนี้ก็อยู่ที่37วิวแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอุทยานหินเขางูครับ ก็จะอยู่ที่25วิวนั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะให้เข้าไปดู ก็จะเขียนประมาณนี้นะครับก็ ย้อนดูกันได้นะวิธีเขียนอะไรต่างๆคลิปย้อนหลังนะครับ ก็ย้อนดูกันได้ครับ ในช่องของผมนี่เองนะ นี่ พาเที่ยวจังหวัด เดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับ ส่วนใครนะครับที่ สงสัยอะไรหรือข้องใจอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิป อะไรนะเกี่ยวกับงานเขียนนะยินดีตอบเสมอครับ อันนี้ แกงหน่อไม้เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะนี่รออนุมัติอยู่นะครับ ส่วนเมนูเพิ่มความแซ่บให้ปลากระป๋องนี่ รอแก้ไขอยู่นะครับยังไม่ได้แก้นะเดี๋ยวจะสักพักจะแก้นะครับ นี้ล่าสุดนะเพิ่งผ่าน เมื่อวานเลยฮะสดๆร้อนๆนะครับ พาเที่ยวที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะครับ แล้วก็แนะนำเว็บขายภาพออนไลน์ Shutterstock นะครับ อันนี้ก็ น่าจะเงินเข้าพรุ่งนี้นะครับ ว่าก็อนุมัติพร้อมกันกับเอเชียทีคแล้วครับ แต่ว่า เขายังไม่ได้เอาไปโพสต์นะครับอันนี้ เขาก็เลยยังไม่ได้จ่ายตังค์ให้นะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็รอไปก่อนครับ กักบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นงานเสริมนะ ที่เราจะทำ ก็ถือว่าไม่ยากอะไรครับ ทำอาหารทำอะไรก็เอามาเขียนนะในชีวิตประจำวันของเราเองนะ อันนี้เราต้องเขียนเป็นไปในแนวนะฮะ ของ แนวของเรานะคิดซะว่า เราเป็นพิธีกรจัดรายการนะครับ เราจะ บิวอารมณ์ของ คนอ่านได้ยังไงนะให้รู้สึกเพลิดเพลินหรือว่า รู้สึกสนุกในการอ่านบทความของเราเราก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปนะ จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมาอัปเดตรายได้ให้ดูนะครับ ว่าเงินเข้าในแต่ละวันนั้นเท่าไหร่บ้างนะฮะ บางทีก็100บ้าง200บ้าง300บ้างนะแต่ละวันนะก็ เบิกไปใช้บ้างอะไรบ้าง นะฮะ สำหรับ เว็บนี้นะฮะ ถ้าขยันเนี่ย ได้ตังค์เยอะนะฮะ อันนี้เนี่ยอย่าเกี่ยงเงินน้อยนะว่า ขายขาดครั้งเดียวเนี่ย มันดูยังไงยังไงอยู่นะฮะ อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ ถ้าเราขยันเนี่ย10 บทความเนี่ย เราก็ได้ละ 1,000 นะครับ ถ้าอย่างเราไม่ว่างจริงๆหรือว่า ทำงานประจำไปในแต่ละวันนะครับ เราก็ พอเลิกงานเราก็เขียนบ้างสัก1 บทความ2 บท 3 บทความเราก็ได้แล้วนะฮะ เราก็ได้แล้ววันหนึ่งก็ ประมาณ100 200นะฮะ ก็ถือว่า รายได้ดีอยู่นะครับ อันนี้เหมาะมากครับสำหรับใครที่ อยากหารายได้เสริม เพื่อมาเพิ่มกับรายได้งานประจำนะฮะ เหมาะมากๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าใครสงสัยอะไรหรืออยากจะถามอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ยินดีให้คำแนะนำเสมอ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ